กินยาถ่ายฉันยาถ่ายไปแล้วโอ้มันจะลาดธรรมะจะต้องลงอยู่ไม่ได้นี่เขาเรียกทุกข์มีหลวงพ่อองค์หนึ่ง ท่านไปฉันอาหารบางกรวย ทีนี้ฉันแล้วอาหารมันแสลงท้องท่านเดิน ท่านจะถ่ายมาเรือคนจะถึงวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์แล้วใกล้ๆโรงพยาบาลศิริราชนั่นแหละมองหาทางโน้นก็ไม่มีส้วมอยู่ในเรือก็ไม่มีจะหยุดคนก็เต็มเรืออยู่ก็ปล่อยให้มันไหลออกมาเต็มผ้าเลยเสร็จแล้วนั่งเฉยพอมาถึงท่าวัดมหาธาตุที่ต่างตกน้ำกระโดดทุ่มลงไปล้างเสร็จค่อยขึ้นกุฏิเนี่ย <laughs> ดู มันสุขหรือทุกข์ลองดูสิถ้าไม่ทุกข์ก็คงไม่เป็นนั่นอย่างนี้ต้องสอนได้หรือท่านเจ้าคุณปวด อุจจาระมันทุกข์ไม่ต้องสอนนี่เขาเรียกทุกขสภาวะทุกขลักษณะนักโทษเอาศอกผูกเอาโซ่ผูกขามันจนกระทั่งเป็นแผลมันไม่นานนี่หลวงพ่อไปสอนทัณฑสถานหญิงแล้วก็ไปสอนนักโทษทั้งชายทั้งนั่นด้วย นั่นแหละเขาเอาโซ่ผูกขาผู้ที่โทษหนักๆอ่ะนั่นเราไม่ต้องถามก็รู้มันสุขหรือทุกข์อย่างนี้เขาเรียกทุกขลักษณะส่วนทุกขอริยสัจนี่แหละละเอียดมากได้แก่ขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพระพุทธเจ้าจึงท้อพระทัยว่าเอ๊ะเราจะสอนดีหรือไม่ดีเนาะท้าวสหัมบดีพรหมจึงมาอารัธนา พระองค์จึงรับสอนเพราะมันยากทำไมมีคนสอนไม่เข้าใจ ดูพระสารีบุตรปัญญาเก่งที่สุดเลยแต่ต้องฟังเทศพระอัสสชิจึงจะได้สำเร็จนะ ฟังเทศพระพุทธเจ้าจึงได้เป็นพระอรหันต์นะ เพราะฉะนั้นถึงปัญญามากถ้าไม่มีครูอาจารย์ก็ยาก เอาจบไปแล้วนี่ญาณที่สี่อุทยัพพยานมีสามลักษณะหนึ่งถ้าท่านกำหนดนิมิตต่างๆแสงสว่างหรือ รูปพระพุทธรูปอะไรต่างๆกำหนดเห็นหนอเห็นหนอสามหนขาดพบใช้ได้ ถ้ากำหนดพองยุบจะมีสามลักษณะหนึ่งพองยุบมันจะเบาลงเบาลงนี่อนัตตาชัดแต่คนนี้แรงด้วยปัญญาขาดรับลงไปถ้าไม่ขาดยังไม่ถึงญาณสี่อยู่ญาณสามข้อที่สองพองยุบมันจะรู้สึกไวทีเข้าทีเข้านี้อนิจจังคนนี้เคยแรงด้วยทานและศีล ขาดรับลงไปทุกขังอนัตตาก็อยู่ที่นั้นข้อที่สามบางคนกำหนดพองยุบจะรู้สึกแน่นเหมือนใจจะขาดขาดพบลงไปคนนี้แรงด้วยสมถะเคยเล่นสมถะมาจะพบสามอย่าง ญาณนี้สำคัญมาก ถ้าถึงญาณนี้จะมีหวังได้มรรคผลนิพพานต่อไปญาณที่หกญาณที่ห้าพังคญาณเห็นเฉพาะความดับไปของรูปนามฝ่ายเดียวเช่นพองหนอยุบหนอสุดพองมันชัดสุดยุบมันชัดโดยมากเบา ญาณนี้ตัวเบามือซ้อนกันนี่คล้ายๆมือหายไม่รู้สึกเลยนั่งอยู่ตรงนี้จะไม่รู้สึกว่านั่งอยู่ที่นี้อยู่ที่ไหนไม่สน นั่นคือลักษณะของญาณที่ห้าเกิดก็ไม่นานแวบเดียวมันก็ไปแล้วทำไมสังเกตละเอียดแทบจะไม่รู้สึกเลยเพราะฉะนั้นผู้จะเป็นครูเนี่ยต้องให้สอนคนแก่ๆสอนหนุ่มๆไม่ได้ มันกำลังดีไวไปไวแป๊บเดียวไปแล้วนะไม่ใช่นานนะ มีสมัยก่อนพระสงสัยถามพระพุทธเจ้าคอยฟังต่อไปอันนี้เอาทางนี้ก่อนทีนี้ข้อที่หกพยายาน รู้สึกน่ากลัวพยะแปลว่าน่ากลัว มีกลัวจริงๆก็มีในบาลีว่าพายติวานะพายติวากลัวจริงๆและไม่กลัวจริงๆคือบางคนกลัวร้องไห้เลยก็มี อาตมาเห็นด็อกเตอร์ปุณเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าคุณแล้วโอ้ผมรู้สึกกลัวครับขอไปพักกุฏิสักพักสักก่อนเถอะ ไปพักแล้วหายกลัวก็มาทำต่อมหาสิทธาปริญญาโทอันด็อกเตอร์ปุณปริญญาเอกแล้วมหาสิทธาเหมือนกันจบปริญญาโทพนั่งอยู่ข้างบนชั้นสองกลัวขอมานั่งข้างล่างก่อน ที่จริงนะญาณที่นี่แหละเขาไม่รู้สึกหรอกว่าญาณไหนอาจารย์ก็ไม่ต้องบอกให้กำหนดไป ทีนี้บางคนกลัวจริงๆเณรหนึ่งอยู่ประเทศพม่าเณร มาจากประเทศอินเดียเณรแขกอายุ25 ปีร้องไห้เห็นกบก็ร้องไห้เห็นตุ่มก็ร้องไห้เอ๊ะอาจารย์ เรานึกว่าเณรนี่บ้าไง พอรุ่งขึ้นถามอาจารย์เณรเป็นอะไรญาณสี่ ญาณหกเนี่ยถึงพยายานนี่ญาณนี้มันกลัวบางคนกลัวจริงๆมีลูกของนายสนิททัศนไพโรจน์ในช่างรถไฟอายุ12 ขวบพ่อมานั่งอยู่เดือนหนึ่งแล้วเพิ่งถึงญาณสามลูกเขามาทีหลังพอนั่งพอถึงญาณสี่พอร้องไห้โห่แล้วมันกลัวโดยมากถ้าเด็กๆมันกลัวเพราะไม่เคยประสบมามันตกใจนี่ญาณสี่ นี่ญาณหกนะเอาทีนี้ญาณเจ็ดญาณนี้รู้สึกเสียวๆหวาดหวาดกลัวกลัวบางทีนึกกลัวแทนคนเหมือนอย่างนี้เหมือนเห็นน่ะเสาตะเคียนแหลมแม่นี่ถ้าตกลงมานี่ถูกใครตายเลยกลัวแทนคนอื่นอย่างนั้นก็มีหรือไปเห็นหลุมฐานเพลิงแหมนี่ถ้าตกไปตายเลยหรือไปเห็นคนขึ้นสูงสูงโน่นโอ้นี่เสียวจัง อันนี้ก็มีอยู่ในลักษณะของญาณนี้ญาณที่หกอันนี้ไม่นานคอญาณสี่ชัดเราหกห้าหกมันจะถึงกันเลยจะมาชัดญาณแปดญาณเก้า ญาณที่เจ็ดอาทินวะมีทุกข์มีโทษร่างกายของเลยประเดี๋ยวมันเจ็บโน้นประเดี๋ยวมันคันนี้ประเดี๋ยวปวดโน้นปวดนี่บางทีโรคติดสีดวงหายแล้วมันขึ้นมาอีกประเดี๋ยวโรคความดันโลหิตหายแล้วมันขึ้นมาอีก โรคเก่าๆคล้ายๆหายไปแล้วมันฟื้นขึ้นมาอีกก็ใช่หรือธรรมชาติของเขาประเดี๋ยวนั่งประเดี๋ยวคันโน้นนิดประเดี๋ยวคันนี้หน่อยประเดี๋ยวจิตใจก็นึกถึงร่างกายเฮ้ยมันน่าเบื่อหน่ายเหลือเกินเนาะ ประเดี๋ยวเข้าห้องน้ำประเดี๋ยวขี้ประเดี๋ยวเยี่ยวประเดี๋ยวกินประเดี๋ยวถ่ายสารพัดนี่จิตมันจะเห็นมันจะเกิดนิพพิทาเกิดความเบื่อมันเล่งเห็นทุกข์เห็นโทษของร่างกายในญาณนี้ ทีนี้พอถึงญาณที่8นิพพิทามันเร่งให้เกิดญาณเบื่อจิตใจจะเบื่ออาหารก็เบื่อนอนก็นอนน้อยพูดก็พูดน้อยใครพูดของหูนักก็ไม่ค่อยได้ไม่อยากฟัง บางที ถ้าเป็นมีผู้หญิงคนหนึ่งผัวมาส่งข้าวผิดเวลานิดหน่อยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟหาว่าไม่เอาใจใส่แต่มันเกิดได้นี่พี่กับน้องเราสอบพี่เสร็จไปแล้วสอบน้องเสร็จไปแล้วพอพี่มาตอบคล้ายๆน้องเฮ้ยทำไมจำของน้องหมดเลยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเนี่ยจิตนี่มันเป็นนั่นเขาเรียกว่านิพพิทาโกรธง่ายหงุดหงิดใจคอบอกคุณไม่เคยรับเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติต้องรู้กันดุไม่ได้ถึงว่าเขาต้องปลอบประเดี๋ยวดุแล้วประเดี๋ยวออก ต้องปลอบว่าดีมันดีแล้ว เพราะฉะนั้นญาณนี้นิพพิทาญาณเบื่ออาหารก็น้อยนอนก็น้อยพูดก็น้อยใครพูดของหูหน่อยก็ไม่เคยได้โกรธง่ายญาณนี้นะเรียกว่านิพพิทาญาณเบื่อเห็นครูอาจารย์ก็ไม่อยากดูหน้าเห็นคนที่รักก็ไม่อยากพูดอยากจาปราศัยนี่แหละสภาของญาณเคยแต่งเนื้อแต่งตัวดีๆแต่ก่อนนี่โอ้ยพวกเพชรนินจินาอยากแต่งพอถึงคนนี้ไม่ค่อยสนแล้วนั่งเฉยๆจิตใจหน้าตาบอกคุณไม่รับโศกเศร้าสมเด็จพระราชนีนี่ชัดชัดในหลวงรัชกาลที่8สวรรคตท่านมาปฏิบัติพอถึงญาณนี้ญาติโยมมานั่งดูเอ๊ะทำไมวันนี้สมเด็จเป็นอย่างนี้เนาะ ท่าทางหน้าตาเศร้าๆคล้ายๆแดดกล้าหญ้ามันถูกแดดเผาคล้ายๆอย่างนั้น หรือคล้ายๆของหายคล้ายๆคนที่รักตายจากไป หน้าตาไม่เบิกบานแจ่มใสเนี่ยมันแสดงออกให้คนรู้คนอื่นดูพับรู้ทีนี้ญาณที่9มุนจิตุกรรมยตานญาณนี้คัน คันกระวนกระวายตามร่างกายนั่งก็ไม่ค่อยดีนอนก็ไม่ค่อยดีเดินก็ไม่ดีไม่ได้สมาธิเลยผุดลุกผุดนั่ง ใจก็นึกเลยทีเนี้ยพอถึงญาณนี้นึกเลย คันประเดี๋ยวเกาบางทีเหมือนตัวด้วงตัวบุ้งตัวอะไรใหญ่ๆมันไต่ไปในข้างในเสื้อสลอดออกมันก็ไม่มีเมื่อถึงญาณนี้จิตใจคิดแล้วเรานี่หมดบุญวาสนาบารมีหรือก็มั้ง นึกว่าเรานี่ไม่มีบุญแล้วได้เท่านี้ก็พอแล้ว หนีไปอยู่บ้านอยู่ช่องดีกว่าออกมานมนานแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย เอาคงบุญวาสนานี่แหละอวิชชาปัจจยาสังขารานี่แหละตัวปฏิจจสมุปบาทเวลาเกิดมันเกิดขึ้นอย่างนี้ผู้นั้นไม่รู้หรอกนั่นแหละปัจจัยอวิชชาปัจจยาสังขาราความไม่รู้ว่าอันนั้นมันเป็นของดีมันก็สร้างจิตสร้างใจให้นึกอยากจะกลับบ้านกลับช่องแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง น้องพ่อสอบไปเสร็จแล้วม้วนเสื่อมันหมอนมาไว้จะขอลากลับบ้านเป็นไงโยมโอ้ยดิฉันอยู่ไม่ไหวเจ้าคำเป็นไง นั่งไปก็ไม่ค่อยดีคันตามเนื้อตามตัวกระวนกระวายไอ้ดิฉันบทบุญวาสนาบารมีแล้วจะขาดเท่านี้พอแล้วชาติเนี้ย บอกโยมนี่แหละมันดีแล้ว นี่เขาถึงญาณเก้าแล้วเขาเรียกญาณม้วนเสื่อม้วนหมอนโยมถึงแล้วโยม <laughs> เลยดีใจคลี่ปฏิบัติต่อไปอีกฝรั่งคนหนึ่งหลวงพ่อไปทอดกฐินชลบุรีคืนเดียวพอถึงญาณนี้เปิดไปนอนโรงแรมเอราวัณเลย พอโทรศัพท์คุยกันถึงญาณเก้าแล้วนี่เขาญาณม้วนเสื่อม้วนหมอน หอบไอ้ที่นอนมาปฏิบัติต่อไปอีกพอเทศแล้วญาณถึงญาณนี่เจ้าหัวเราะครากใหญ่เลยก็บอกแม่มันตรงของผมจริงเลยว่านั่นจะบันทึกเทปไปนี่ญาณเก้า ญาณที่10ปฏิสังขายานใจเข้มแข็งญาณเนี่ยจริงเอาจริงสู้ตายญาณนี้ใจน้อยนะเนี่ย <laughs> ดุอาจารย์ดุไม่ได้ต้องปลอบญาณนี้ต้องปลอบญาณนี้ดุ ไม่ต้องดุแล้วญาณเนี่ยใจเข้มแข็งมีอาจารย์เจ็บแป๊บเหมือนเข็มแทงส่วนมาก